ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยกันนะครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Amorng Us คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป Amorng Us อี พี ที่หนึ่งนะครับ เราจะทำ Amorng Us สลับกับ เกม Free Fire นะครับวันเราวันละเกมวันละเกมไปนะครับ มามาเลยดีกว่าเดี๋ยวเราหาห้องเข้าดีกว่า อืม เราสร้างห้องเอาดีกว่าโอเคไหมอืมฆาตกรสัก ฆาตกรสักสอง มาโอเคมาทุกคนมา เอาเป็นอะไรดีอะ โอเค เอาเป็นสีม่วงแล้วกัน รอให้คนอื่นๆเข้ามากันก่อน คนอื่นเข้ามาช้ากันยังครับ อันนี้ดีกว่า ง่ายกว่าเยอะไม่ต้องไปสร้างห้องรอ ไม่ต้องไปสร้างห้องรอ เอาห้องนี้เลยดีกว่าโอ้ไม่ คนก็เต็มกันหมดแล้ว ห้องนี้แหละ โอ้โหเข้าทัน เฉียดชิวหัวใจ เอื้อ เฉียดชิวข้างหัวใจ เกือบไม่ทันเก้าคน เก้าคนแล้วสิบคนแล้วเพื่อนเริ่มเกม โอ้โห เสียเวลาไปสร้างห้องไม่รู้จะไปสร้างทำไมมา เป็นฆาตกรเฮ้ยเย่ได้เป็นฆาตกรอยู่แซ่ ต้องให้เอาให้เนียนเอาให้เนียน โอ้มามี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  มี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  ตุกตัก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  ไม่ต้อง ไปทำ quest ดีกว่า ตูตูดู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  ตูตูดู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  มาทำ โอเคมาไป อ่าฮะฮะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเดินไปเดินมา ทำ quest ทำ quest อยู่เลยจ้ะ เอาเฮ้ย ต้องเขียนว่า back เราต้องเขียนว่าเรา เขียนว่า not me ต้องเขียนว่า back ครับทุกคน เขียนก็ไปแล้ว อุ้ย โอ้โหเราลืมตรวจก่อนโอ้โหไม่ได้เลย เอาอีกก็ได้มาคุณมา เย็นสิครับเพื่อนอย่าเล่นโหดกันเกิน เอาเลย ห้องนี้ห้าคนเองอ่ะ ไม่เอาดีกว่าออกดีกว่า เอาห้องนี้มา โอ้โหไม่เอาและสีนี้สีนี้มันไม่นำโชค ต้องเอาสีเขียวหัวเอาเขียวอือเลย นี่สีนี้น่าจะนำโชคน่าดู เริ่มเลยก็ได้เจ็ดคนก็ได้เอาเลย เพื่อนเขาก็ออกเกมมันไปเต็มแล้ว มาเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคนกลายเป็นเจ็ดคนแล้วเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคนอีกแล้วกลายเป็นแปด เขียนไปเลยดีกว่าว่าโก ไปเลยไปเลย เราออกด้วยดีกว่าครับช้ามาก ต้องเอาหาห้องให้เร็วจริงๆฮึบปึ๊บกดเลย ได้ไหมเอาฮึบมากด โอ้โหได้ห้องแล้ววิ่งเร็วดังเหนือแสงครับผมแบบนี้ก็ดีครับฆาตกรอย่างพีจะได้จัดการเอาเริ่มเลยเริ่มเลยยูฮูสามสองหนึ่งเริ่มมาขอฆาตกรเถิดเพื่อนเฮ้ยขออะไรมันได้ถึงนั้นวะฆาตกรสองเกมติดแล้วเงียบๆไว้ทุกคนอย่าบอกใครนะว่าผมเป็นฆาตกรนะโอ้ยไหนอะอยู่ไหนกันอะจ๊ะบอกว่าสีแดงทำแดงเพื่อนแดงเขียนไปเลย R E D เชื่อเราเถิดเพื่อนเพื่อนเชื่อเราสีเขียวเพื่อนไม่ใช่เพื่อนสีแดงสีแดงสีแดงมันก็ไม่ตอบโต้เรากลับเลยนะว่าเฮ้ยเองนั่นแหละเป็นมันไม่ตอบโต้กลับเลยมามาเสมอกันนะโอ้โหมามาเอาดีๆแล้วตอนนี้ฮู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 เดินไปวันๆ เดี๋ยวผมฆ่าแล้วผมแจ้งเลย สาม โอ้โห ไม่อยู่กันเยอะๆเหมือนเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห จะได้ฆ่าแล้วแจ้ง แล้วผมจะฆ่าผมจะต้องเช็คให้ละเอียดหน่อยแล้ว ไม่เดี๋ยวมันมีคนเดินมาเจอพอดี ต้องหาฆ่าคนแล้ว ฆ่าไม่ได้ โอ้โห หาคนฆ่า หาคนฆ่า ไปเช็คคนอื่นก่อน น่าจะ น่าจะได้แล้วแหละ ต้องรีบหาคนฆ่า ต้องรีบหาคนฆ่า โอ้หาคนฆ่าชิวๆ หาคนฆ่าชิวๆ เอ้า เจอคนตายเหรอ K R E D เลดอ่ะ นั่นเป็นแหละแหละไอ้แดงเอ้ย ตามจริงเราเป็นนะครับ โอเค เล่นเกม Amorng us ดีไม่หัวร้อนมากถ้า Free Fire นั่นเนี่ย โอเคมา อี เท่าเท่ากันอยู่เท่าเท่ากันอยู่ อีอีอีไม่โดนโหวตย่า ไปปั่นเขาจนจนเขาเอาเราได้อะเออ ไอ้ต้องฆ่าไอ้แดงออกไปก่อนเลย เฮ้ย แดง ดัง ไหนน้อ เดี๋ยวต้องหาค่าแบบ professional แล้วแหละ เดี๋ยวผมนะผมว่าจะฆ่าแล้วก็ รีบกดเป่าเลย โอ้โห เดี๋ยวผมจะฆ่าต่อหน้าแล้วเช็ด เดี๋ยวทุกคนดู เราต้องมารวมตัวกันเพื่อน เดี๋ยวผมจะฆ่าต่อหน้าแล้วเช็ด พี่อยู่ไหนกันเนี่ย ตรงนี้มีกล้อง อีดักฆ่ากันไม่ได้เลย คนเห็นไหมครับ นะสีส้มสีส้ม O R A N G E สีส้มเป็นครับผม โอ้ชัดเลยเพื่อน โอ้โหมาโหวต เราทำไม เราเป็น อ่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากให้มีเกมใหม่ๆอะไรเกมใหม่ๆอะไรแบบนี้ก็อย่าลืม ฝากคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับขอบคุณครับ